เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและก็สมาชิกที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอด้วยนะครับ โดยต่อไปนี้เวลาผมลงคลิปยาวอะไรคนที่เป็นสมาชิกช่องสามารถดูคลิปได้ก่อนใครเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โดยท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณครับ โดยคลิปที่แล้วผมได้ทำการแกะโมเดล Titan Cameraman ไปใช่ไหมครับ โดยคลิปนี้เราจะมานั่งแกะโมเดล titan speakerman และ titan TVman ซึ่งคลิปนี้ผมจะเอามาแค่โมเดลที่ผมรู้นะครับ อันไหนที่ผมไม่แน่ใจผมก็จะไม่หยิบยกมาพูดนะครับ โดยคลิปนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางโมเดลเนี่ยผมยังไม่ได้ลงอยู่ใน YouTube Short ของช่องผมเลยนะครับ และใช่แล้วครับ คลิปนี้ได้มาจาก YouTube Short ของช่องผมเองนะครับ โดยมันจะมี ห้า โมเดลนะครับที่ไม่ได้อยู่ใน YouTube Short ของช่องผมเลยนะครับ โดยหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปนะครับไอ้ห้าโมเดลพวกนั้นนะครับผมจะตามเอาไปลงใน YouTube Short ที่หลังนะครับ ถือว่าใครที่ดูคลิปนี้เนี่ยได้ดูก่อนใครเลยนะ โดยผมหวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับผม เอาเป็นว่าเราเสียเวลามาเยอะแล้วนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง MeeSUWAT กันหน่อยนะครับผม ไปลุยกันเลย let's go แกะโมเดลหัวลำโพงสุดเฟี้ยวของพี่ใหญ่ titan speakerman โดยตัวละครอย่างพี่ใหญ่ titan speakerman นะครับจะปรากฏตัวมาครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบหก ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ พอมาในตอนที่ ห้าสิบหก ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับหลังจากที่พี่แกถูกอัปเกรดไปนะครับโมเดลหัวลำโพงของพี่แกก็จะเป็นอันเดิมนะครับไม่ถูกเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ โดยโมเดลหัวของ titan speakerman นะครับจะได้รับโมเดลมาจากเวิร์กช็อปของ Steam นะครับในหมวดหมู่ที่มีชื่อว่า Big Audio Pack Speaker and Stuff นะครับโดยโมเดลลำโพงชิ้นแรกจะมีชื่อว่า Carbon Cone Bookshelf Speaker with Horn Tweeter โมเดลลำโพงชิ้นที่ สอง จะมีชื่อว่า Carbon Cone Center Speaker และโมเดลลำโพงชิ้นที่ สาม จะมีชื่อว่า Metallic Duo eight Speaker นะครับ แกะโมเดลลำโพงตามตัวของ titan speakerman ในซีรีส์ Skibidi Toilet โดยโมเดลลำโพงพวกนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่เวิร์กช็อปของ Steam นะครับในหมวดหมู่ที่มีชื่อว่า Big Audio Pack Speaker and Stuff นะครับ โดยผมเคยแกะโมเดลตรงส่วนหัวของ titan speakerman ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแกะตรงด้านหลังและก็ตรงส่วนอกนะครับ โดยเรามาเริ่มแกะโมเดลร่างก่อนอัปเกรดของ titan speakerman ก่อนนะครับ ชิ้นแรกโมเดลลำโพงด้านหลังนะครับจะมีชื่อว่า Triple Six Five Speaker สอง โมเดลลำโพงตรงส่วนอกจะมีชื่อว่า Silk Twelve Sub นะครับ โดยคุณดาฟักบูมเขาได้เอาโมเดลลำโพงอันนี้ สอง อันมาต่อกันให้เป็นอันเดียวนะครับ ต่อมาคือโมเดลลำโพงของอัปเกรด titan speakerman ในตอนที่ ห้าสิบหก นะครับ ชิ้นแรกโมเดลลำโพงที่ด้านหลังนะครับจะมีชื่อว่า Metallic Duo eight Speaker ชิ้นที่ สองลำโพงตรงส่วนอกจะมีชื่อว่า Alucone Bookshelf Speaker นะครับ ร่างกายสุดเซ็กซี่ของอัปเกรด titan speakerman ได้รับโมเดลต้นแบบมาจากเรื่องอะไรครับผม โดยอัปเกรด titan speakerman จะโผล่มาครั้งแรกในตอนที่ ห้าสิบหก ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ โดยร่างกายสุดเซ็กซี่ของอัปเกรด titan speakerman นะครับได้รับโมเดลมาจากหนังเรื่อง Star Wars นะครับผม โอ้ยซึ่งร่างกายของอัปเกรด Titan Speakerman จะได้รับโมเดลมาจาก Imperial Officer หรือเจ้าหน้าที่ฝั่งจักรวรรดินะครับ โดยจุดสังเกตของสองภาพนี้นะครับ ผมจะวงไว้ให้นะครับ สังเกตรอยยับของเสื้อและกางเกงนะครับ ว่าเหมือนกันขนาดไหน แกะโมเดลปืนใหญ่ของ Titan Speakerman ในซีรีส์ Skibidi Toilet ก่อนจะถูกอัปเกรด แต่ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอให้สนุกกับปีใหม่ที่กำลังจะถึงนะครับ โดย Titan Speakerman นะครับจะโผล่มาครั้งแรกในตอนที่ ยี่สิบหก ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ มาพร้อมกับปืนใหญ่สุดเฟี้ยวของเขานะครับ แต่หลังจากที่ Titan Speakerman ถูกอัปเกรดไปในตอนที่ ห้าสิบหก ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ เราก็จะไม่เห็นปืนใหญ่ของเขาอีกเลยนะครับ แต่ไอ้โมเดล jetpack ข้างหลังเนี่ยเป็นโมเดลเดียวกันกับปืนใหญ่นะครับ โดยไอ้ปืนใหญ่ของ Titan Speakerman นะครับจะได้รับโมเดลมาจากเกม Transformer นะครับผม ว้าว โดยปืนใหญ่ของ Titan Speakerman นะครับจะได้รับโมเดลมาจาก Fusion Cannon ของ Megatron ในเกม Transformer War of Cybertron นะครับ โดยผมก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ มันจะมีจุดแตกต่างก็แค่สีของลำแสงที่ยิงออกมานะครับ ปืนใหญ่คู่สุดแข็งแกร่งของอัปเกรด Titan Speakerman มีโมเดลต้นแบบมาจากเรื่องอะไรครับผม เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าปืนใหญ่กระบอกเก่าของ Titan Speakerman เนี่ยมีโมเดลต้นแบบมาจาก Megatron ในเกม Transformer War of Cybertron นะครับ ซึ่งในตอนที่ ห้าสิบหก ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับเราก็จะเห็นปืนใหญ่กระบอกใหม่ของ Titan Speakerman ใช่ไหมครับ ซึ่งปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกอันนี้นะครับได้รับการอัปเกรดมาจากพวก Skibidi Toilet นะครับ เพราะว่าตอนนั้น Titan Speakerman ยังถูกควบคุมอยู่นะครับ ซึ่งปืนใหญ่ทั้งสองกระบอกของ Titan Speakerman นะครับได้โมเดลมาจากเรื่อง Black Rock Shooter นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวผมก็ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้นะครับ แต่ปืนใหญ่อันนี้ชื่อว่า Rock Cannon นะครับ ซึ่งเราก็เอาสองรูปนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดว่าโอ้ เดี๋ยวไปหาดูแล้ว แกะโมเดลหัวของพี่ใหญ่สุดแบกทีม Titan ที วี Man โดยหัวของ Titan ที วี Man นะครับ เราจะเห็นครั้งแรกในตอนที่ สี่สิบเอ็ด ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ พอมาในตอนที่ สี่สิบเจ็ด หน้าจอทีวีได้ถูกทำลายไปโดยการโจมตีของ Titan Speakerman ที่ถูกควบคุมอยู่นะครับต่อมาในตอนที่ หกสิบเจ็ด part สามนะครับ หน้าจอของ Titan ที วี Man ได้รับการซ่อมแซมนะครับ แต่ก็จะเป็นโมเดลเดียวกันนะครับ โดยโมเดลชิ้นนี้นะครับ สามารถหาดาวน์โหลดได้ที่เวิร์กช็อปของ Steam นะครับ โดยโมเดลทีวีตัวนี้นะครับ จะมีชื่อว่า Philips Cineos ซี อาร์ ที ที วี นะครับ โดยแล้วก็สองโมเดลนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ ดูเหมือนคุณดาฟักบูมจะทำให้สีของทีวีเข้มขึ้นยกเว้นหน้าจอนะครับลำโพงสุดแข็งแกร่งที่ใจกลางอกของ Titan ที วี Man ได้รับโมเดลต้นแบบมาจากเรื่องอะไรครับผม ซึ่งลำโพงที่ใจกลางอกอันนี้นะครับจะถูกนำเข้ามาในตอนที่ สี่สิบสี่ ของเรื่อง Skibidi Toilet นะครับ พอ Titan ที วี Man ได้รับลำโพงไปนะครับก็จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Titan Cinema Man แทนนะครับ ซึ่ง Cinema แปลว่าโรงหนังนะครับใครที่ยังไม่รู้นะ พอมาในตอนที่ หกสิบ ลำโพงอันนี้จะถูกใช้งานโดย Scientist Skibidi Toilet แทนนะครับ ซึ่งลำโพงชิ้นนี้ได้รับโมเดลมาจากหนังเรื่อง Mad Max นะครับผม ซึ่งเราก็สองรูปนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดว่า แหม เหมือนเกิน แกะโมเดลลำโพงที่ไหล่ของ Titan Cinema หรือ Titan ที วี Man แต่ก่อนจะไปดูสุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับ ฝากแชร์นิ้วโป้งกดปุ่มไลค์และ subscribe ให้หน่อยนะครับ โดยไอ้ลำโพงที่ไหล่อันนี้นะครับ เราจะเห็นครั้งแรกในตอนที่ สี่สิบ สิบสี่ ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ โดยลำโพงมันจะเข้ามาติดที่ไหล่ของ Titan ที วี Man นะครับ เลยถูกเรียกกลายเป็น Titan Cinema Man แทนนะครับ พอมาในตอนที่ สี่สิบเจ็ด พวก Skibidi Toilet ได้ทำการลอบโจมตีใส่ Titan Cinema Man นะครับทำให้สูญเสียลำโพงอันนี้ไป โดยโมเดลลำโพงอันนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่เวิร์กช็อปของ Steam นะครับในหมวดหมู่ที่มีชื่อว่า Big Audio Pack Speaker and Stuff นะครับ โดยโมเดลลำโพงชิ้นนี้นะครับจะมีชื่อว่า Passive สิบห้า Speaker นะครับกรงเล็บพิฆาตของ Titan ที วี Man ได้โมเดลมาจากเรื่องอะไรครับผม ซึ่งกรงเล็บพิฆาตของ Titan ที วี Man นะครับเราจะเห็นครั้งแรกในตอนที่ สี่สิบเอ็ด ตอนที่เขาโผล่มาครั้งแรกนะครับแต่จะถูกใช้งานในตอนที่ สี่สิบห้า นะครับตอนที่เขาเข้าปะทะกับ Titan Speakerman ที่ถูกควบคุมอยู่นะครับซึ่งกรงเล็บพิฆาตนี้ได้โมเดลมาจากตัวละครที่มีชื่อว่า Swindle ในเกม Transformer Online นะครับผม ซึ่งเราลองเอามาเปรียบเทียบกันนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโอ้ โอ้ เอ่อแทบไม่เปลี่ยนสีอะไรเลยนะครับ เหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะอันเนี้ยแกนพลังงานที่ใจกลางอกของสุดหล่ออัปเกรด Titan ที วี Man ได้รับโมเดลต้นแบบมาจากเรื่องอะไรครับผม โดยอัปเกรด Titan ที วี Man นะครับจะโผล่มาครั้งแรกให้เราเห็นชัดๆนะครับก็คือตอนที่ หกสิบเจ็ด part สามของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ โดยใจกลางอกของอัปเกรด Titan ที วี Man นะครับได้รับโมเดลมาจากเกม Half-Life สองนะครับผม ว้าว โดยใจกลางอกของอัปเกรด Titan ที วี Man นะครับจะมีโมเดลอยู่ สอง ส่วนนะครับ โดยรอบวงนอกของใจกลางอกอัปเกรด Titan ที วี Man นะครับจะได้รับโมเดลมาจากระเบิดของพวก Combine นะครับ โดยใจกลางอกที่มีแสงสีม่วงออกมาเนี่ยจะได้รับโมเดลมาจากปืน Gravity Gun ในเกม Half-Life นะครับผม ซึ่งอาจจะมองยากหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเอาโมเดลซ้อนทับกันนะครับผม ทุกคนรู้ไหมครับในตอนที่ หกสิบเจ็ด part สามของซีรีส์ Skibidi Toilet ดาบของอัปเกรด Titan ที วี Man ที่ใช้จัดการ Scientist Skibidi Toilet ไปได้รับโมเดลต้นแบบมาจากเรื่องอะไรครับผม ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูในตอนที่ หกสิบหก นะครับ ในช่วงท้ายของตอนเนี่ย เราจะได้ยินเสียงของ Titan ที วี Man ใช่ไหมครับ พอมาในตอนที่ หกสิบเจ็ด part สามนะครับ อัปเกรด Titan ที วี Man ได้โผล่ออกมาช่วยสองไททันได้ทันเวลาพอดีเลยนะครับ และก็สูตรเดิมนะครับ พอ G-Man รู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้ก็บินหนีและแหม่วนอยู่ที่เดิมจริงๆเลย เรื่องเนี้ย ซึ่งดาบของอัปเกรด Titan ที วี Man ได้รับโมเดลต้นแบบมาจากตัวละครที่มีชื่อว่า Optimus Prime ในหนัง Transformer นะครับผม ว้าว ซึ่งผมก็เอาดาบของสองเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแทบไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับ จะมีแตกต่างกันแค่ตรงสีนะครับผม ผมว่าต่อให้ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ Transformer เนี่ย ใครที่เคยดูหนัง Transformer ผ่านๆนะครับ ก็น่าจะคุ้นตาดาบเล่มนี้บ้างนะครับ สายเคเบิลที่ใต้หัวของอัปเกรด Titan ที วี Man ได้รับโมเดลต้นแบบมาจากเรื่องอะไรครับผม โดยไอ้สายเคเบิลใต้หัวของอัปเกรด Titan ที วี Man นะครับ เราจะเห็นครั้งแรกใน Skibidi Toilet ตอนที่ หกสิบแปด part หนึ่งนะครับ โดยไอ้สายเคเบิลเส้นนี้นะครับ ใครที่คิดว่ามันได้โมเดลมาจากเรื่อง Transformer นะครับ คุณคิดถูกแล้วครับ เพราะมันมาจาก Transformer ยังไงล่ะครับผม ซึ่งผมก็เอาสามภาพนี้มาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ โดยโมเดลชิ้นนี้นะครับได้รับโมเดลมาจาก Soundwave ใน Transformer นะครับผม เลเซอร์บนหัวของอัปเกรด Titan ที วี Man ได้รับโมเดลต้นแบบมาจากเรื่องอะไรครับผม โดยอัปเกรด Titan ที วี Man จะโผล่มาให้เราเห็นชัดๆในตอนที่ หกสิบเจ็ด part สามของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ โดยไอ้ปืนเลเซอร์บนหัวของอัปเกรด Titan ที วี Man นะครับเราจะเห็นเขาใช้ครั้งแรกในตอนที่ หกสิบแปด part หนึ่งของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ โดยไอ้ปืนเลเซอร์บนหัวของอัปเกรด Titan ที วี Man นะครับจะได้รับโมเดลมาจาก ออปติมัสใน Transformer นะครับผม โอ้โห บิวตั้งนาน โดยโมเดลปืนเลเซอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นโมเดลเดียวกันกับที่ G-Man Skibidi Toilet ใช้นะครับ ถ้าเกิดเห็นชัดๆก็ในตอนที่ หกสิบ ของซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งผมก็เอารูปมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ ก็แทบแบบว่ามันมันไม่แตกต่างอะไรเลยอะ เอาละครับท่านผู้ชมชอบคลิปแกะโมเดลในวันนี้กันไหมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MeeSUWAT กันหน่อยนะครับผม ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้า